พบกับผมภุชงค์ สิริธัญผลนะครับนำของขวัญมามอบให้ในช่วงเทศกาลของขวัญไม่ว่าจะเป็น Jingle Bell นี่หรือจะเป็นปีใหม่โอ้โห นี่นะฮะก็เอาของขวัญของฝากมามอบให้มากมายในราคาพิเศษเลยนะครับว้าวใหญ่มากเลยนี่กล่องเขา นะครับท่านผู้ชมครับจอใหญ่ถึง 10.1 นิ้วไปดูใกล้ๆปึ๊บ นี่นะครับใหญ่มากเดี๋ยวผมจะให้ดูสเปค ปึ๊บสเปคบอกเลยครับว่าจอใหญ่ถึง 10.1 นิ้วนี่นะฮะจอใหญ่ถึง 10.1 นิ้ว 10.1 นิ้ว แล้วใน1จอเนี่ยสามารถเล่นได้ถึง2หน้าจอ ใน1จอสามารถเล่นได้ถึง2หน้าจอ CPU ขับเคลื่อนความแรงถึง 1.5 กิก แล้วก็แรมนะฮะ แรมนี่นะฮะ แรมเนี่ยครับอีก4กิก ROM อีก64กิก แรมคืออะไรแรมก็คือการขับเคลื่อนทำให้เครื่องมันแรง ส่วน ROM เนี่ยก็คือการจัดเก็บข้อมูล เวลาที่เราถ่ายทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอเนี่ยสามารถเก็บได้เป็นพันๆภาพเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับซิมอันนี้เป็น Dual SIM นะฮะใช้ได้2ซิม แล้วก็มี Wi-Fi นี่นะฮะมีบลูทูธเวลาที่เราขับรถเนี่ยเราไปซื้อเครื่องนำทางเนี่ยโอ้โหแพงมากมายแต่วันนี้เนี่ยใน1กล่องเนี่ยเป็นทั้งเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นทั้งแท็บเล็ตโทรเข้าโทรออกได้ดูหนังฟังเพลงได้นะ แล้วก็ยังเป็นมือถือได้ด้วยโทรเข้าโทรออกได้อีก2ซิม ดังนั้นครับเป็นโทรศัพท์เป็นแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาได้ด้วยอ่ะหลายคนบอกว่า แพงไหม ถ้าราคาปกติเนี่ยท่านผู้ชมเขาขายอยู่เครื่องละ 5,900 บาทเห็นไหม แต่ถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยเขาขายกันอยู่เนี่ย 9,000 กว่าบาทเพราะมันใหญ่ต้อง 10.1 นิ้ว แล้วแรมก็แรง แต่วันนี้ท่านผู้ชม มีอยู่แค่50เครื่องนะ ใครไวก่อนใครไวกว่าให้เป็นเจ้าของไปเลยครับ ไม่ถึง 5,900 ไม่ถึง 4,000 ก็ได้ เอาไม่ถึง 3,000 ก็ได้ เอาไม่ถึง 3,000 แล้วนะเอาไม่ถึง 3,000 นะครับราคาจะออกแล้วนะครับ ให้เป็นเจ้าของไปเลยครับในราคาเพียงเครื่องละแค่ 2,999 บาทครับ 2,999 บาท50 ท่านแรกนะครับเอาไว้ดูหนังเอาไว้ฟังเพลงนะครับเอาไว้เป็นแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาโทรเข้าโทรออกได้อย่างมั่นใจครับ 2,999 บาทค่าจัดส่งทั่วประเทศ200 บาท200 บาทนี่ไม่ได้ไปไหนนะท่านผู้ชมนะเป็นการรับประกันสินค้าด้วย เวลาที่สินค้าแตกหักพังภายใน7วันเนี่ยเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ ภายใน1ปีซ่อมฟรีค่าแรงครับบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับแต่ว่าขอให้ท่านเนี่ยที่สั่งแล้วเนี่ย ช่วยรับสินค้าด้วยนะเมื่อท่านสั่งแล้ว เราต้องมีคุณธรรม เราส่งสินค้าไปให้เนี่ยเราดีใจนะครับ ท่านให้เกียรติให้ความศรัทธาเราเรารีบส่งสินค้าไปให้ดังนั้นท่านต้องรับสินค้าถ้าไม่รับเนี่ยค่าจะส่ง พวกขนส่งต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาเก็บเงินค่าส่ง ชุดละ200 200เนี่ยอันนี้จะบาปกรรมนะ <laughs> อันนี้จะบาปกรรมดังนั้นสั่งแล้ว ขอความกรุณาช่วยรับสินค้านะใครไม่พร้อม อย่าสร้างบาปอย่าสร้างเวรอย่าสร้างกรรมเพราะว่าเขาลดราคาให้ขนาดนี้แล้วดังนั้นสั่งแล้วช่วยกรุณารับสินค้าด้วยนะครับอ่ะตอนนี้ไปดูตัวจริงว่าเขาทำงานได้อย่างไรบ้างนะฮะอ้าวมาดูของจริงครับตัวจริงอยู่นี่ครับปึ๊บนะฮะเมื่อกี้อยู่ในกล่องไม่ได้แกะกดไปที่ปุ่มตรงนี้เขาก็จะเปิดแล้วนะฮะ จะมี2ปุ่มด้วยกัน นะครับแล้วก็กดตรงนี้ปิด เปิด แล้วก็เวลาจะทำงานนะฮะก็ สไลด์ได้นะครับ สไลด์ขึ้นไปปุ๊บอย่างนี้ สไลด์ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะดังนั้น test ทดสอบคุณภาพนี่เอากันแบบเรียวๆนะฮะเอามาถึงตรงนี้แล้วให้น้องบอลตากล้องมาช่วยกันหน่อยดีกว่านี่นะฮะ เราเลื่อนตรงนี้เนี่ยสามารถอันนี้มาที่หน้าจอหลัก หน้าจอหลักก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆมีพวก Google นะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะโทรศัพท์เนี่ยก็โทรได้ด้วยนะครับหรืออยากจะดู ยูทูป เลื่อนไปแค่นี้เองปุ๊บนะฮะแล้วเราก็กดดูปุ๊บ เขาก็จะทำงานให้ตรงปุ่มนี้เนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมคุ้มค่ามากนะฮะ 2,999 บาทค่าจัดส่ง200บริการเก็บเงินปลายทางดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยกดติดง่ายมากติดปุ๊บเลยครับเพราะว่าแรมมันแรงนะครับแล้วก็ ขยายเป็น2จอได้อีกด้วยนะ คุ้มฮะ นะครับหรือถ้าเกิดเราอยากดูจอใหญ่นะฮะเราก็ตั้งค่าอย่างนี้นะครับจอเขาก็ใหญ่ใหญ่แบบนี้เลยนะครับกดปุ่มขยายจอได้นะฮะ เนี่ยครับจอก็จะใหญ่มากอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยจอใหญ่ภาพคมชัดนะฮะดูได้ทุกมุมนะครับชัดได้ทุกมุมนะฮะชัดทุกมุมอย่างนี้เลยนะครับจาก 5,999 บาทของขวัญปีใหม่ครับเหลือแค่ 2,999 บริการเก็บเงินปลายทางจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะครับช่วยค่าจัดส่งหน่อย200 200ไม่ได้ไปไหนถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน7วันเนี่ยเปลี่ยนเครื่องใหม่ภายใน1ปีซ่อมฟรีค่าแรงครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเราเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วอยากได้เหนื่อยมาเยอะละเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาเยอะละวันนี้ให้รางวัลชีวิตไปเลยครับเอาไว้ใช้เป็นโทรศัพท์เอาไว้ใช้เป็นแท็บเล็ตการศึกษาเรียนหนังสือออนไลน์ก็ได้ขายของออนไลน์ก็ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตให้รางวัลชีวิตไปเลยครับเพียง 2,999 ค่าจัดส่ง200 บาทครับเอาละครับขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับชอบแบบไหนสั่งซื้อแบบนั้นเลยนะฮะแต่ว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะฮะราคานี้ไม่ได้มาขายทั้งวันราคานี้ไม่ได้ให้ทุกท่านใครไวกว่าทักข้อความมาหรือจะโทรมาที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่คือ 02 3789 555 ได้เลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ